titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เซียวจ้านคือราชาแห่งวงการบันเทิงจีนอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพและปริมาณของแบรนด์ที่ร่วมเป็นพันธมิตร หรือชื่อที่เขาได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ ล้วนแล้วแต่เป็นระดับท็อปทั้งนั้น เซียวจ้านได้ดึงดูดธุรกิจมากมายให้มาร่วมงานด้วย และแบรนด์ที่ตกลงทำข้อตกลงกับเซียวจ้าน ต่างก็ดีใจ ราวกับถูกรางวัลแจ็คพอต ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าการร่วมงานกับเซียวจ้านนั้น สามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล และมอบโอกาสอันหาได้ยากยิ่ง ให้กับแบรนด์ต่างๆในการก้าวกระโดด อิทธิพลและแรงผลักดันของเซียวจ้านนั้น มหาศาลอย่างยิ่ง ซึ่งก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ทางการค้ามากมายนับไม่ถ้วน ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เซียวจ้านเคยรับรองแบรนด์เมืองนิว สินค้าก็ถูกขายหมดเกลี้ยง ทำให้บริษัทมีออเดอร์ล่วงหน้ามหาศาล การที่เขารับรองแบรนด์หรูอย่างแบรนด์ทอตครั้งแรก ทำให้มีคนต่อแถวยาวเหยียด และผลตอบแทนที่สูงอย่างน่าประหลาดใจ ทำให้กุชชี่ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญากับเซียวจ้าน แม้ว่าจะมีคู่แข่งก็ตาม เซียวจ้านก็ยังสามารถสร้างภาพลักษณ์ที่แหวกแนววงการบันเทิงภายในประเทศ ให้ความสำคัญกับแฟชั่นหรู ขณะที่แบรนด์หรูก็ภาคภูมิใจในแฟชั่นหรู ความสำเร็จทางธุรกิจอันโดดเด่นเหล่านี้ และความสำเร็จอื่นๆที่มีอยู่มากมาย และเซียวจ้านก็ได้รับการจดจำจากความสำเร็จทางธุรกิจมากมาย ที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงอย่างมาก เมื่อไม่นานมานี้ ประธานบริษัทของบริษัทมือถือฮอนเนอร์ได้เปิดเผยรายงานการแข่งขัน ส่วนแบ่งทางการตลาดในฮ่องกง ซึ่งทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 20.2% ในเดือนมิถุนายน แซงหน้าแอปเปิลขึ้นสู่อันดับ 2 ของส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นครั้งแรก นับเป็นแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจของชาวจีนอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นฮอนเนอร์แซงหน้าแอปเปิลซึ่งเป็นผู้นำตลาดอย่างยาวนาน ในเมืองนานาชาติแห่งนี้ และได้สร้างสถิติใหม่ให้กับแบรนด์ เมื่อพิจารณาถึงตลาดโทรศัพท์มือถือที่มีการแข่งขันสูง Apple ถือเป็นความโดดเด่นเหนือคู่แข่งมาอย่างยาวนาน ความสำเร็จที่เหนือกว่า Apple ของ Honor นั้น ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวจีนอย่างแท้จริง ในวันที่ 16 พฤษภาคม เซียวจ้านได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ให้เป็นโฆษกประจำทั่วโลกของ Honor Digital Phone เขาประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งมาแล้วในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นการก้าวกระโดดอย่างเหลือเชื่อ ด้วยอำนาจที่เหนือชั้น และสร้างความน่าตื่นเต้นให้กับผู้คนได้เห็นจริงๆ อิทธิพลและพลังขับเคลื่อน อันมหาศาลของเสี่ยวจ้านนั้น น่าทึ่งอย่างมากค่ะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ CEO จะแสดงความขอบคุณพนักงาน และพันธมิตรของ Honor ทุกคนสำหรับการทำงานหนักและความทุ่มเท เสี่ยวจ้านผู้เปรียบเสมือนเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่ง ได้สร้างปาฏิหาริย์ทางการค้าอีกครั้ง ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของเขา แน่นอนว่าโทรศัพท์ Honor นั้นยอดเยี่ยมจริงๆ โดยผู้ใช้จำนวนมากให้เสียงตอบรับที่ดี โดยเฉพาะประสิทธิภาพของกล้อง ที่น่าสังเกตก็คือ แม้ว่าเสี่ยวจ้านจะมีทรัพยากรทางธุรกิจมากมายมหาศาล และไม่มีที่สิ้นสุด แต่เขาก็ไม่เคยรับคำรับรองแบบขอไปที ว่ากันว่าเขาควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด ทั้งปริมาณและคุณภาพ เพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด สู่สายตาสาธารณชน เสี่ยวจ้านได้ผ่านการทดสอบในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดมาแล้ว ดังนั้นเขาจึงเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยในการซื้อ ตอนที่ตำนานจ้างไห่ของเสี่ยวจ้านออกอากาศทางช่องทีวีบีจะมีโฆษณาประมาณ 5 นาที ทุกๆ 15 นาที ในอดีตมักจะไม่มีโฆษณา จึงเล่นได้แค่เพลงประกอบเท่านั้น แต่ตำนานจ้างไห่กลับได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม ตั้งแต่เริ่มต้น อิทธิพลอันดุจเทพเจ้าของเสี่ยวจ้าน แผ่ซ่านไปทั่วทุกแง่มุมของรายการ ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเสน่ห์และฝีมือการแสดงอันโดดเด่น ของเสี่ยวจ้านเป็นอิทธิพลระดับเหรียญทอง ของเสี่ยวจ้านมาอย่างยาวนาน การทำงานกับเสี่ยวจ้าน จะทำให้พวกเขาร่ำรวย และผลงานของเขาล้วนมีคุณภาพสูง การรักเสี่ยวจ้าน จะทำให้คุณภาคภูมิใจ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ